วันนี้ฝากของแพงเนาะจำไว้ว่าบวกก่อน บวกก่อนใครก็อยากได้ตัว นี่แปลว่าอะไรเนาะหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่ารอให้ต้องมีสิ่งนี้สิ่งนั้นเข้ามาก่อน ต้องมีคนมาช่วยเหลือฉันก่อน ฉันไม่มี skill ฉันมีตู้ใดๆก็ตาม แต่คุณรู้ไหมอันนั้นเนี่ยโอ้โหกว่าสิ่งดีงามจะเข้าหาเพราะอะไรคุณไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเพิ่มพูนก่อนนั่นเองเนาะจำไว้ว่าบวกก่อนคุณไม่ต้องรอใคร แปลว่าคุณเนี่ยจะสามารถเติมเต็มในพื้นที่นั้นเพิ่มพูนในพื้นที่นั้นได้เนาะแล้วใครก็อยากได้ตัวโอเคไหม ไม่ต้องรอให้พร้อมเนาะแต่ที่สำคัญก็คือคุณทำเองด้วยตัวเอง ศึกษาด้วยตัวเอง ตั้งใจด้วยตัวเอง แล้วก็ เพิ่มทักษะให้กับตัวเองเอาง่ายๆก็คือลงทุนในตัวเองนี่แหละเนาะเวลาคุณทำสิ่งนี้เนี่ย ใครก็อยากได้ตัวเห็นไหมขนาดคุณครูเนี่ยทำแอปพลิเคชันมือถือถามว่าจบโปรแกรมมาเหรอไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมล่ะเราอยากทำอะไรอยากเพิ่มพูนอะไรเราทำก่อนเลย แล้วทำให้ก่อนด้วย นี่ข้อนี้โคตรแพงทำให้ไปก่อนด้วย เพราะอะไรนี่แหละ มันทำให้เรานอกจากจะเก่งแล้วใครได้
ตัวเรา
เรา ไงวันนี้
เพราะว่าคุณครูมาจากพื้นที่ล้นไง
ใช่คือเรา
คุณครูล้นจุนมาจนล้นเลยอ่ะ
ที่สำคัญก็คือนั่นแหละนะหลายๆคนก็คือรอให้มีคนมาป้อนโอกาสก่อนสิใช่ไหมล่ะ
ใช
นะ
่
ก็เป็นกันเช่นนี้เนาะแต่ว่าที่สำคัญ ชาวอินเตอร์ไปก็ไม่ใช่ อะไรที่ต้องรอเนาะ แต่เป็นอะไรที่ต้องเพิ่มพู
รู้
นนี่วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูสถานที่สวยมากเลยเนาะ
ซอสเซอร์ไพรส์เนาะ
ลูกชอบมากอะ่ะ ฝรั่งยังต้องอึ้งนะเนี่ยเนาะ
อึ้งอึ้งไม่มี
คุณครูไปเที่ยวต่างประเทศมาก็
ยังไม่มีเก็บขนาดนี้เลยบ้าน
นี่อันนี้แบบ detail มากเลยอะ
จริง
ว้าวแล้วเขาจัดแบบห้องสวยมากดูม่านดูอะไรดิลูกเนี่ยพามาดูของสวยๆงามๆนี่ดูกันไม่ทันเลยอะ
Amazing มาก
นี่ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์เห็นเปล่า แต่
นี่เราไปแล้ว
ดูดิโอ้โหอย่างปัง
ว้าว ดูดิ
เนาะ ดินแดนวันเดอร์แลนด์ชัดๆเลยใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ดู ผนังคุณครูยังฟิน ได้เป็นชั่วโมงอ่ะ
วอสวยมาก
ช็อกโกแลต วิไอ้
สวยอะ
ดูดิเนาะ
นั่งดูนั่งเล่นได้ทั้งวัน
เพลินอ่ะ
อืม
มีแผนที่อะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยนี่อะไร
นี่
ขนนก
อันนี้นี่ The One Shoes
โอ้โห
Magic Wand
นี่ไงเห็นไหมไม้จะเลือกเจ้าของไงใช่ไหมล่ะ
อืม เฮ้ย เฮ้ยเหรียญนี้ลูกก็มีนะมาจากไหนวะ
ไหน เหรียญซอสเหรอ
เออเหรียญซอสแต่ที่ลูกเคยบอกอ่ะเนี่ยมันเป็นเอสน่ะ
ไหนดูสิ จริง
เหมือนลูกเลยเอามาจากไหนวะ ลืมไปแล้วเอามาจากไหนไม่รู้
ขุมทรัพย์ทองคำ
แล้วมันเป็นแบบซอสเลยนะ
อุ๊ย แล้วก็จะเสริมข้อนี้เนี่ยเห็นไหมล่ะหลายคนคือ ไหน อย่างที่บอกคุณครูไม่รู้พูดตั้งกี่ไลฟ์เนาะหลายคนใช้เงินไม่เป็นแทนที่คุณจะได้ใช้เงินในสิ่งที่ ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองอะลูกไงเพราะอะไร เงินไม่ได้ช่วยแก้ระดับพลังงานนึกออกไหมนี่แหละเป็นเหตุผลที่ใครดีลกับเรื่องพลังงานได้คนนั้นก็เหมือนกับ มียิ่งกว่ามีเงินล้นฟ้าเข้าใจป่ะ
อืม
แบบ
ไม่ใช่จัดการเงินไม่ใช่จัดงานเงิน
เห็นไหม ลูกเห็นไหม ขนาดเพื่อนคุณครูเลยก็ตามที่สอนให้เพื่อนมีความสุขหรอ แล้วตัวเองเป็นได้เปล่า
เออเข้าใจ
<laughs> นึกออกแบบ
เข้าใจ
มันก็เขาเรียกว่าต้องสังเกตชีวิตตัวเองอะนึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องสังเกต
จำเป็นต้องเรียนด้วยหรอ
รับอะเนาะอัปเกรดไงอัปเกรด
เพราะโอ้โห ก็ต้องบอกว่าระดับพื้นที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็น Data ได้ง่ายๆเหมือนกันเนาะ
ใช
ทุกคนก็ต้องมาเหมือนกับลงลึกศึกษาจริงๆอะนะ
่ ใช่ อืม
ยังไงดูยังไงสวยไหม
ต้องต้องเปิดต้องเปิดใจกว้างๆมากๆเออ
โหขนยักษ์เลยนะเนี่ย สวยไหมพี่เขาคงไปโอลันโด
ญี่ปุ่นก็มี คอลเลกชัน สวยมาก
ดูไม่ทันเลยอะ ไม่ได้ปิดไฟ
สวยมากนี่ Magic Begin ว้าว
ไหน ว้า
แต่ว่าถ้าจูนซอสก็คือ
ว
magic เป็นเรื่องปกติ
ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะทำแฮร์รี่พอตเตอร์ใช
แฮร์รี่พอตเตอร์เขาจะมา ดีลด้วยเลยนะเนี่ยเนาะ
่
ก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นแหละดูพี่เขา FC มากๆอะ
ใช่ โอ้
ปิดไฟเลยไหม
นี่ค่ะ
นี่ให้ดูแต่งบ้านสวยๆ
สวยจริง
อะไรนะเขียนว่าอะไรนะ Life is like ว่าเราจะได้อะไรบ้าง
ใช่แต่ว่าพอ
แต่ถ้าเราจูนซอสก็เหมือนจะรู้ไปหมด
แต่ถ้าจูนซอสมันเหมือนเราตั้งใจไงเราได้แบบตั้งใจไงเราฟินไง อืม
แล้วนี่อะไรโอ้โห
นี่ นี่หายากเลยนะนี่
สวยเวอร์
ไม่ใช่
อยากรู้ว่า
4,600 เยน
กี่บาทอะ
ก็คูณไปไม่รู้ rate เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
20,000เนาะ ยังไงดูฟินป่ะ
ฟิน
นี่แค่ชั้นแรกเขาเนาะ เอ้ยชั้นบน่สุดนะ
ใช
พามาเที่ยวพามาเที่ยว
เอาจริงไม่แพงไม่แพงนะอันเนี้ย
ไปเราเข้าลิฟต์มา เออกี่บาท
พันกว่าบาท
จริงเหรอ
ปัจจุบันนะแต่ว่าตอนยุคนู้นน่าจะสูงกว่านี้เพราะว่าค่าเงินเยนมันสูง
แล้วเขามีปากเขามีปากของเขาด้วยนะ แล้วก็มีตาของเขาด้วยนะรู้ยัง เนี่ย ข้อใดไม่เข้าพวก
หนูบีอ่ะ
เออแต่ในเฮอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวนะ
อันนี้น้องบินไปหรือเปล่า
ข้อใดไม่เข้าพวก
นี่มัน
ไหน
วอ
ถ่ายแล้วเมื่อกี้
อย่างอลัง
นี่จะพาไปดูลิฟต์ พร้อมยังพาไปเที่ยวพาไปเที่ยว ไป นี่ลิฟต์ส่วนตัวครับ
ลิฟอย่างเท่
เออ
ก็ต้องปิดไฟอะไร ไฟไว้เนาะ
นี่มาแล้วครับ
อุ้ยเนี่ยอย่างกับอยู่ลอนดอน
ว้า ว ลิจึม
ว้าวว้าวว้าวมาแล้วดูลิฟต์ดิ
ทาราน
ลิฟต์แบบ
มีอะไรเนี่ย
อังกฤษอังกฤษ
อาโนนิด้วย ชั้นไรลูกสอง
ชั้นสอง
ไป
เหมือนแพทเหมือนแบบ เหมือนอพาร์ตเมนต์
อ้าวทำไม เป็นอพาร์ตเมนต์ล่ะ
อพาร์ตเมนต์ที่ฝรั่งเป็นอีกเป็นไม่ได้ว่าเหมือนอพาร์ตเมนต์
นี่จะให้ดูโอ้โห
นี่
อาใจ สวยไหม
อันนี้สวย
เออสวย ควินน่ะก็เลยอยากให้เด็กๆเห็นด้วย
อืม
พามาเที่ยว
วิลุงเต็มเลยอ่ะ
ดูฝั่งนู้นไหมนี่ดูกระจก จัดเต็ม ไปไหม โอ้โห
อุ้ย นู่นโอ้โห
ควินอะ
อุ้ย
ควินอะดู
อุ้ย
โอ้
ดูดิ
โอ้โหเขาไอ้นี่นะ หัวใจ ว้าวอุ้ยนางฟ้า อุ้ยเด็กๆเดี๋ยวรอติดตามชมเลยใคร
ว้าย เออ สิ่งที่ใครออกมา
เนี่ยเดี๋ยวบอกเด็กๆก่อน ฮัลโหล เด็กๆใคร จะเข้า
อุ้ยเอ้ย
อะไรนะ
ซอสเลิฟซิง
ซอส Love Sync นะหรือว่าโลกดนตรีซอสนะให้ก็ให้ แบบฟินเนาะ
ฟิน
ได้ดู MV หรือยัง
น่ารักมาก
เออโคตรน่ารักเลยลูกเอ้ยนางฟ้าเพียบ
แอบเห็นแล้วน่ารักมาก
นี่ เดี๋ยวเดนใบให้ก่อนใบให้ก่อนแล้วดีดให้ฟังแล้วอย่างดีดอ่ะ
ๆเพลงแบบ ขำมากอะ
เออ นี่ดูมุมนี้ดิ
คลาสสิกคลาสสิก อืมนี่มันดอกกุหลาบแดง
สวยเนาะ
โอ้นี่นะอุ้ยหัวใจ
ไหนเอออุ้ยเมื่อวานเนี่ยดูหัวใจเมื่อวานที่
งานละเอียดอะ
เออพามาดูห้องสวยๆ พามาเที่ยวไม่ยะ ว้าว
น่ารักเพลินอ่ะเหมือนพิพิธภัณฑ์
โคตรเพลิน
เป็นแบบคฤหาสน์พิพิธภัณฑ์
เออสวยอ่ะ เที่ยวสนุก วิดูโคมไฟนี่
มียิ่งกว่าต่างประเทศนะ
เออใช่
เขาจัดเต็ม บางทีต่างประเทศยัง
ที่เก่าแก่สิไม่ใช่ใหญ่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อุ้ยนี่น่ารัก
ถ้าเด็กๆได้ดูก็ตามไปดูไลฟ์ก่อนๆกันเอาเองนะลูกนะ
คุณดูโทรศัพท์น่ารักอ่ะ
โอฟี่เออ ยุคไหนเนาะ
โอ้น่ารักอ่ะ
โอ้ใครเห็นนะ เนี่ยดูข้างล่างก็คืออย่างว้าวเลยเด็กๆพร้อมยัง
อือหือ
เนาะโคตรว้าวเลยอะ
ว้าวว้าวจริง
เอภาพชัดเสียงชัดไหมล่ะ ชาดาเนี่ย
ชันค่ะชัดค่ะชัดค่ะ
อันนี้ห้องกาแล็กซี่ด้วยนะ อันนี้ก็มีดอกไม้เพียบเลย โอ้ยสวยอะ ว้าว
วิสกายรู
นี่อื้อหือแค่บันไดก็อลังการแล้ว
เขาก็จะชอบอีตาลี
เออ เลยเนาะ
อีกโลกนี้สกายมีบนท้องฟ้า
นี่ จักรวาล น่ารักป่ะ
นึกว่างานแต่งยิ่งกว่างานแต่ง
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
มีหลายมิติเนาะเนาะ
ชอบอ่ะ ไปเราไปดูข้างล่างไหมลูกมีอะไรอยากจะฝากไหมลูก
อืม
ทวนลูกค้าแต่เราอ่ะ
ฟินกับลูกค้าฟินสนุกมากแล้วก็ work มากแล้วก็ fulfill เกินจะ fill เกินจะ fulfill อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเบาเสียงนะข้างล่าง เนาะ
โอเคค่ะ นี่ไม่ให้ดูเป็นโถงคุณ
ดูแล้วถ่ายแล้ว
มีแนวนก
เมื่อกี้ถ่ายแล้ว
นี่ดิสนีย์
ชิปออฟ
ว้าว โอ้ย
พี่ก็จะขึ้น
ดีจังเลย
ไทยครับสบาย
ค่ะขอบคุณอุ้ย
Yeah.
จอ ย inspiration
Joy and inspiration ว้าว
all the world Walt Disney โอ้ยของคุณวอล
อุ้ย that it
ของคุณวอล
นี่ that it will be a source
That is will be a source อุ้ยขนลุก
นี่อะไรอ่ะ so
Ideal
อืม
Dreams แล้วก็ Disney Dedicate
Promise of the future ว้าว เออชอบอันนี้เห็นไหม that it will be a source
And here you saver คุณครู you saver.
นี่ ดูไม่ทันเลย
อุ้ยภาพอย่างสวยอันนี้ภาพวาดสวยมาก
มัน เหงื่อแตกอะ
ภาพสวยมาก
ดูอันไหนก่อนดี
โอ้ย ดูไม่ทันเลย
ทำไมมันโนนโนน
เออ โหมี detail เต็ม
River of America ดูสนุกมากเลย ว้าว
Lion Coffee ก็มา กับ Rich
โอ้ยดีจังเย็นตรงเนี้ย
เย็นเนาะตรงนี้
โอ้ยโคตรน่ารักเลยอันนี้
น่ารักมาก
เด็กๆดูดิ
เขาบอกว่าถ้าคริสต์มาสก็คือไม่ใช่ต้นนี้นะ
ตกแต่งเก่งมาก หรอมีอลังการกว่านี้เหรอ
ก็คือเปลี่ยนพ็อปเป็นร้าน
เนรมิตดินแดนวันเดอร์แลนด์
นี่ อันนี้ก็น้องแมว
มันน่ารักอะลูก ไหน
ที่มัน
สวรรค์เปล่า
เออ
ซูมก็คูม
สวยอ่ะ
<laughs> ทำไมมันคูมได้เยอะขนาดนี้
โอ้โห
<laughs> เห็นไปถึงไส้ สวยไหมลูก นี่อะไร
สวยจริง
ว้าว
ก็สวย
สวยทุก detail สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเช็ค
อ๋อ นี่เหรอ mailbox เหรอที่ว่าเดียวบอก
ใช่ mailbox
สวยอ่ะ
มาการองอย่างน่ารักอ่ะ
อืม
น่ารักอ่ะ
จัดสวยอ่ะ
นี่ก็เปรี้ยว
โอ้ นี่เหมือนอยู่ฝรั่งเลย
อืมใช่
อยู่ต่างประเทศเลยก็มีลิฟต์อยู่ตรงนี้
อืม
เหมือนที่คุณครูเคยไปพักที่นี่เลยอะ
อืม อืม
เนเธอร์แลนด์
ยับ
อืม ไปดูเค้ก อุ้ยตรงนี้น่ารักอ่ะ อุ้ย โอ้ยสวยอ่ะอุ้ย
สตรอเบอรี่ก็มี
โต๊ะก็แบบอย่างสวยเลย
สวยมาก
อืม ห้องน้ำ ไหนมีห้องน้ำด้วยเหรอ ตรงไหน
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ให้ดูคำ What is that in นะ
ว้าว เออ is done well
When ก็
เออน่ารักอะ อะไรมาให้ดูส้วมอะไรเนี่ย
ให้ดูห้องน้ำแล้วลูกชอบคำนี้ในห้องน้ำ
ดู โคตรว้าว อุ้ยสวยสะใจเวอร์ ไปแล้ว ยังไงนางฟ้า ฮัลโหล เป็นไง โอ้ย อีหยัง
ระหว่างขี่เราก็เจอคำโคตรซอฟที่โคตรแพง
อุ้ยแล้วข้างบนอ่ะสวย อุ้ยสวยอ่ะ ปิดประตูเลย
อ้าวปิดประตู ด้วยเหรอ
You never appreciate what you have till it's gone อุ้ยแบง มาถ่ายเลยในห้องน้ำนะทุกคน โอเค วันนี้ก็มาด้วยดักนะ แล้วก็ดักทุกคนเลย ให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนานนะลูกนะ มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมอ่ะ
อ้าว สุดแล้ว confirm ที่เราอยู่ในโรงเรียนซอสกันจนถึงเลเวล11แพงมากโอ้คือแบบทุกอย่างเลย
กว่าจะรู้อะไรเดียงสานะจริงๆ
ใช่แต่คือแบบ key คืออือหือ
คุณรู้ไหมว่าฝึก ที่คุณครูให้ทำในเวิร์กช็อปในโรงเรียนซอสเนี่ยเป็นบุญมหาศาลในชีวิต
ใช่
แต่ขาดเรื่องนี้จบเลย
ใช่
ใช่ไหมอุ้ยสวยอ่ะ
จริง เนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่อิ่มจริงๆ
ดูข้างบนดิ อืม
เออเนี่ยอันเนี้ยคือแก่นจริงๆ
อืม
ที่เราต้องการความรู้สึกนี้
อืมโอ
เออ้
นี่ดูดิ
โอ้จักรวาลมากโอ้ยสวย
โอ้โห
ดาว
เออมีดาวอะไรยี่อุ้ยดาวเล็กจริง
อุ้ย ละเอียดละออมากโอ้โห
ๆสวยอะ
สวยมากเฮ้ยแต่ขนลุกเลยอ่ะ
เออ เป็นไงเห็นไหมอย่ารอให้ใบๆก่อนถึงเหมือนกันปัญญาก็เหมือนกันเนาะอย่ารอให้มันจบก่อน
จริงนะ จริง จริง แล้วลูก เข้าใจที่
อย่ารอให้ไปเจอเองก่อนนะ
ใช่ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมต้องเรียนทำไมต้องรู้
เออถึงบอกว่าอย่าเลินเล่อไง
อย่าเลินเล่อ
ได้ทุกอย่างในชีวิตเลยนะ
จริงจริงแพงมาก คุณครูพูดไว้หมดแล้วบอกไว้หมดแล้วแล้วก็แบบว่าทำไมถึงต้องไปฟังเองทำไมถึงต้องไปจ่ายตังค์ให้ตัวเองได้รู้ปัญญาเพราะว่าอันเนี้ยคือรัดสุดแล้วแล้วก็เพียวที่สุดแล้วแบบกระจ่างเลยพอกระจ่างแล้วเราก็เหมือนมีคู่มือ
อืม อืม
ตัวตนเก่าที่ไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะก็คือเรา เราเกิดใหม่
อืม
เราซีโรลาบเลย
ไม่ต้องห่วงนะ contrast มาอยู่แล้วบอกไว้เลย
ใช่มาอยู่แล้วมัน
ไม่มีใคร หนี contrast ได้นะ contrast ก็คือ
ใช่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องหนีด้วย
contrast คือความขัดใจสิ่งที่เราไม่ชอบ
ใช่มัน
อุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยสุดท้ายเราแค่ยกระดับมันแค่ลื่นไหลไปกับ contrast นั้นอ่ะให้มันเป็นอ่ะคือใช้ชีวิตให้เป็นอ่ะ
อืม อืมอืม
เออเป็นในเวอร์ชันที่แบบซอสเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะเราลื่นไหลไปไม่ต้องไปติดขัดอะไรกับมันหรือว่ารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเป็นแรงต้านเราอย่างเงี้ยเออคือใน way ซอสหนทางซอสไม่มีแบบนั้นเลย
อืม
ไม่มี ญาที่คุณครูแบบพร่ำสอนจริงๆนะ
พร่ำสอน
พร่ำสอนมาตั้งแต่ยุคดึกดำดื่นมากๆเพราะว่าแบบมันทำให้เราแบบเป็นเราที่แบบ best version ในแบบซอสอะที่จูนซอสอะ แล้วก็เป็นตัวเองที่แท้จริงสวยงามสว่างกระจ่างกันแล้วตอนนี้
จะได้มีหน้าอิ่มบุญ
ใช่อิ่มบุญ
หน้าอิ่มบุญ
อิ่มบุญจริงๆหน้าเด็กอิ่มบุญ ด้วยพลังงาน energy จริงๆนะคุณครูเนาะมันไพศาลมาก
ก็เรียนรู้ผ่านประสบการณ์กันเองแล้วกันนะลูก่นะเราก็มีแต่บอก
ใช มีคู่มือนะเอาคู่มือไปทำกันเนาะด้วยตัวเองทุกคนก็เก่งฉลาดอัจฉริยะ
เออ โอเค